คือมีคำถามที่หลายคนแบบสงสัยกันเข้ามาเยอะเลยว่า ตกลงแล้วเนี่ยทีมไทยเราจะได้เจอกับฟิลิปปินส์ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายจริง ๆ หรือเปล่าคะ
อ่า ประเด็นนี้ร้อนแรงมากครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ Deep Dive ครั้งนี้เราเลยจะมาคลี่ข้อมูลล่าสุดกันเลย ทั้งผลรอบแบ่งกลุ่ม แล้วก็เอ่อคู่ที่ประกบออกมาแล้ว อ้างอิงจากรายงานผลตารางแข่ง เพื่อหาคำตอบที่มันชัดเจนที่สุดนะคะ
ครับ ดีเลยครับ เพราะทัวร์นาเมนต์แบบนี้เนี่ย ข้อมูลอัปเดตสำคัญจริง ๆ ครับ บางทีข้อมูลแรก ๆ ที่เราได้ยินมาเอ่อมันอาจจะไม่ตรงกับสถานการณ์จริงก็ได้นะครับ
งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนเลยนะคะ VTV Cup สองพันยี่สิบห้า ปีนี้จัดที่จังหวัดวินฟุกที่เวียดนาม
ครับ วินฟุก
แข่งกันยาวเลยค่ะ ยี่สิบแปด มิถุนาถึง ห้า กรกฎาคม มี แปด ทีมแบ่งเป็น สอง กลุ่ม A กับ B ก็แข่งแบบเจอกันหมดในกลุ่มก่อน แล้วค่อยเข้ารอบน็อกเอาท์
ระบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ
ใช่ค่ะ